อเมริกาที่แสดงออกมาในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเลยทำให้นักลงทุนมีความกังวลเลยทำให้ขายทองคำและหันไปถือดอลลาร์แทนแล้วก็ตัวที่2เนี่ยเป็นเรื่องของทางอินเดียเองที่มีการเพิ่มภาษีนะคะในการนำเข้าของราคาทองคำเองเลยทำให้นักลงทุนเริ่มมีความกังวลว่า demand ที่แท้จริงอาจจะมีการปรับตัวลดลงเพราะประเทศอินเดียเนี่ยถือว่าเป็นประเทศอันดับหนึ่งของโลกในการซื้อทองคำนะคะแต่ว่าในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะราคาทองคำเองก็มีการดีดตัวขึ้นมาเนื่องจากทางกองทุน IMF เองได้มีการอนุมัติเงินช่วยเหลือนะคะกับกรีซประมาณ 2.8 หมื่นล้านยูโรเลยทำให้ราคาทองคำเองดีดตัวกลับขึ้นมาเช้าวันนี้หลังจากเปิดตลาดขึ้นมานะคะราคาทองคำก็มีการดีดตัวเล็กน้อยโดยเราเชื่อว่าในสัปดาห์นี้มีโอกาสจะขึ้นไปทดสอบระดับประมาณ 1,700 จนถึง 1,715 เหรียญ
ครับ
US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ให้คิดเป็นเงินบาทบ้านเราก็ตกประมาณ 24,800 บาทต่อบาททองคำค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้แต่ว่าการย่อตัวก็ยังมีโอกาสแนะนำนักลงทุนให้ระมัดระวังนะคะเพราะว่าถ้าขึ้นไปใกล้ประมาณ
อืม
24,800 อาจจะมีแรงขายลงมานะคะโดยที่จุดรับในสัปดาห์นี้จะอยู่ที่ระดับประมาณ 1,635 เหรียญหรือที่ระดับประมาณ
อืม
23,800 บาทต่อบาททองคำค่ะ
ครับครับอาจจะยังเหวี่ยงตัวได้อากาศขมุกขมัวเล็กน้อยสำหรับราคาทองคำสัปดาห์นี้กันอยู่นะฮะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็สถานการณ์ในอิหร่านเองเป็นสถานการณ์ที่ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะว่าอย่างล่าสุดเองสหรัฐเองก็ได้
ครับ
ตัดขาดธุรกรรมทางการเงินทางธนาคารของอิหร่านเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ตรงนี้อาจจะต้องรอติดตามเพราะว่าสถานการณ์ในอิหร่านเองถือว่าเป็นปัจจัยหลักในอาทิตย์นี้ที่อาจจะผลักดันทำให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นได้กว่านี้ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณมนครับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์จาก
ค่ะ
YLG บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิวเจอร์ นะครับประเด็นที่ฝากไว้ก็ชัดเจนแล้วครับว่าสถานการณ์ในอิหร่านอาจจะส่งผลกับภาพรวมเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับท่านผู้ชมถ้าดูแล้วประเด็นที่ต้องติดตามสัปดาห์นี้เนี่ยก็คือเรื่องนี้แหละครับธุรกรรมการเงินทั้งหมดของธนาคารในอิหร่านตอนนี้ถูกคว่ำบาตรจากนานาประเทศจะส่งผลอย่างไรกับเม็ดเงินต่างๆที่จะมีการหลั่งไหล